รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกและรายการ Diary Time Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณค่ะ พุธนี้นะคะเป็นพุธของสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วค่ะ วันเวลาผ่านไปเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆนะคะ ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ อย่าปล่อยให้ร่างกายของเราต้องเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ อยู่กับนุกที่นี่แน่นอนค่ะ นุกก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้หญิงเป็นประจำค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
ในช่วง Firm Up to You ค่ะ นุกก็ยังอยู่ที่สำนักงานราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรตินะคะ จากศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์คุณาธิคมอีกครั้งค่ะ ประธานราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังพูดคุยนะคะกันในเรื่องฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ อาจารย์อยากจะถามเพิ่มเติมค่ะ ลักษณะผิดปกติของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะก่อให้เกิดโรคอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วคงจะต้องอย่างนี้ก่อนว่าทำไมถึงทำให้
ค่ะ
ขาดฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ
อืม
อันนึงก็คือ อย่างที่เรียนเมื่อกี้อย่างที่กล่าวกัน คราวที่แล้วนะก็คือว่าอยู่ที่ระบบของ
ค่ะ
การทำงานของรังไข่หรือว่าต่อมใต้สมองที่มาควบคุมรังไข่เนี่ยเกิดทำงานผิดปกติก็จะทำให้ฮอร์โมน ขาดไปซึ่งมักจะเป็นปัญหามาด้วยเรื่องของประจำเดือนที่ผิดปกติด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้การที่จะขาดฮอร์โมนเพศหญิงจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีหลายสาเหตุนะครับเริ่มตั้งแต่ที่ไม่เกี่ยวกับโรคเลยอย่างเช่นสุขภาพทั่วไปบางคนที่
ค่ะ อืม
สุขภาพไม่ดีเลยเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าเขาก็ไม่มีประจำเดือนมาเหมือนกันในช่วงนั้นซึ่งก็คือทำให้
ค่ะ ค่ะ
เป็นการที่บ่งชี้ว่าไม่ฮอร์โมนร่างกายไม่ได้ทำงานในช่วงนั้นหรือแม้แต่การใช้ยาบางอย่างนะครับที่อาจจะไปกดการทำงานของ
ค่ะ
รังไข่พวกนี้ก็จะทำให้ไม่มีการหลั่งฮอร์โมนออกมาได้ในช่วงนั้น
อืม ค่ะ อืม
ส่วนที่เป็นโรคจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโรคที่ต่อมใต้สมองเองที่ทำให้การผลิตฮอร์โมนที่มาควบคุมรังไข่เสียไป
อืม ค่ะ
หรือโรคของรังไข่เองนะครับที่อาจจะเป็นเนื้องอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้เนื้อรังไข่ถูกทำลายไปอันนี้ก็จะไม่มีฮอร์โมนออกมาเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่
อืม
โรคอื่นที่อาจจะเกี่ยวกับกึ่งๆกับเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็คือว่า บางผู้หญิงบางคนเนี่ยหมดประจำเดือนก่อนวัยยังไม่ถึง30เลยก็หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้ขาดฮอร์โมนได้เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหรือไม่บางคนที่ผ่าตัด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มดลูกแล้วเอารังไข่ออกไปด้วยอันนี้ต้องถือว่าทำให้ขาดฮอร์โมนเพศหญิงเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นจากโรคหรือเป็นจากสาเหตุที่เกิดขึ้นจากที่ต้องทำการรักษาแล้วก็ทำให้
อืม ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
รังไข่ต้องถูกตัดออกไปแล้วก็ขาดฮอร์โมน
ค่ะ
ส่วนการขาดฮอร์โมนตามธรรมชาติเองจริงๆก็ต้องถือว่าตอนที่เป็นใบทองแล้วนะครับที่หมดที่เราเรียกว่าหมดประจำเดือนแล้วอันนั้นต้องช่วงนั้นเป็นต้นไปก็จะขาดประจำเดือนขาดฮอร์โมนเพศหญิงเหมือนกัน
อื ม อืมนะคะแล้วก็เรื่องที่เราเป็นเนื้องอกในมดลูกนะคะหรือว่าเป็นมะเร็งที่เป็นเต้านมอย่างเงี้ยค่ะเกิดจากฮอร์โมนเพศหญิงด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
คงบางส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับคืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ย ทำไมฮอร์โมนเพศหญิงร่างกายถึงทำงานเป็นรอบก็เพราะว่า
อืม
พอถูกกระตุ้นด้วยอีสโตรเจนไปเสร็จแล้วพอหลังตกไข่ก็มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนออกมาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตัวนี้อย่างจริงๆก็คือเป็นลด
ค่ะ
action ของอีสโตรเจนลงในผู้หญิงบางคนที่ไม่มีการตกไข่นานๆเนี่ยนะครับหมายความว่ามีฮอร์โมนอีสโตรเจนอย่างเดียวทำงานไปตลอดนานๆเนี่ยพวกนี้ก็จะมีผลเสียเหมือนกันเพราะบางทีก็จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวผิดปกติแล้วก็กลายเป็นมะเร็งได้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มี ไปรับประทานฮอร์โมนโดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางทีถ้ารับประทานต้องการให้ฮอร์โมนตัวเองสูงๆไปอยู่เรื่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไปกระตุ้นเยื่อบุโพรงมดลูกทำให้เกิดเป็นมะเร็งเนี่ย ก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเต้านมเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยฮะ ตัวฮอร์โมนอีสโตรเจนเองโดยตรงคงไม่ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งแต่มะเร็งเต้านมบางส่วนเนี่ยเขาจะมีตัวรับสำหรับฮอร์โมนอีสโตรเจนอยู่ที่มะเร็งของเขาถ้าเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยตัวฮอร์โมนเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดมะเร็งเต้านมบางคนเนี่ยจะได้รับยาไปกดฮอร์โมนอีสโตรเจนในร่างกายไว้
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เขา เป็นกลับขึ้นมาเป็นใหม่นะครับคงเกี่ยวข้องในด้าน
อืม
ลักษณะนั้นมากกว่า ครับไม่ใช่ว่าตัวเอสโตรเจนเองไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งเต้านมคงไม่ใช่แต่ถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะเป็นตัวไปเสริมให้รุนแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูตรงจุดนั้นมากกว่า
อืม อืม อืมค่ะเมื่อกี้นะคะที่อาจารย์ได้บอกว่าการที่เราไปกินฮอร์โมนเพิ่มเข้าไปเองอย่างเงี้ยค่ะมีผลเสียยังไงต่อร่างกายไหมคะเวลามีเยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็คืออันนี้ก็จะต้องย้ำเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยฮอร์โมนที่ออกมาในร่างกายเนี่ยจริงๆเพียงพออยู่แล้วนะครับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าถ้าเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงหรืออีสโตรเจนเข้าไปเยอะๆอาจจะไปทำให้
ค่ะ
มีหุ่นดีขึ้นเต้านมโตขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ หลายๆคนอาจจะเข้าใจแบบนั้นใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายที่ทำงานเป็นรอบเนี่ยเพียงพอสำหรับคนคนนั้นอยู่แล้วนะครับการเพิ่มเข้าไปเนี่ยมีผลเสียได้เหมือนกันถ้าเราให้เยอะเกินไปเนี่ย
ค่ะ
จะไปรบกวน รอบเดือนหรือการตกไข่นะฮะก็ทำให้การตกไข่ไม่มีแล้วก็การให้ฮอร์โมนไปนานๆก็จะทำให้ประจำเดือนก็ยังไม่มา
ค่ะ
แต่ว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยจะถูกฮอร์โมนที่เราให้เข้าไปเยอะๆเนี่ยไปกระตุ้นพอกระตุ้นอาจจะมีหนาตัวผิดปกติแล้วอาจจะกลายไปเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปใช้ฮอร์โมนหรือรับประทานฮอร์โมนเองเนี่ยจะต้อง
อืม อืม
ระวังในจุดนั้นเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งนอกจากไม่ช่วยแล้วยังอาจจะเกิดโทษได้ครับ
เกิดโทษแล้วมีวิธีแก้ไขยังไงไหมคะหรือเวลาแบบพอมันเยอะแล้วแล้วมันก่อให้เกิดแบบอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่ามีเยื่อบุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจะมีวิธีแก้ไขยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเวลาถ้าจะไปเพิ่มฮอร์โมนในคนที่เขาขาดจริงๆนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่ยังมีมดลูกอยู่เช่นในวัยหมดประจำเดือนก็ตามหรือในบางคนที่หมดฤดูหมดประจำเดือนก่อนวัยที่ หมายความก่อน30 ปีแล้วหมดนะครับพวกนี้ก็จะขาดฮอร์โมนอีสโตรเจนละเพราะฉะนั้นต้องให้เสริมที่การให้ฮอร์โมนอีสโตรเจนเสริมนี่จะมี2ลักษณะคือว่าถ้าไม่มีมดลูกนะครับอย่างเช่นบางคนตัดมดลูกไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนั้นจะให้ฮอร์โมนอีสโตรเจนอย่างเดียวก็พอก็ได้นะครับเพราะว่าจะไม่ไปกระตุ้นทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
มะเร็งของ มดลูก
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีแต่ถ้าคนที่ขาดฮอร์โมนแล้วยังมีมดลูกอยู่เนี่ยการให้ฮอร์โมนเนี่ยจะต้องให้ทั้งสองชนิดคือให้ทั้งอีสโตรเจนที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยว่ามากระตุ้นรังไข่เพื่อให้มีไข่สุกเพื่อตกไข่ขณะเดียวกันก็จะต้องให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเข้าไปด้วยเพราะฮอร์โมนตัวนี้ก็คือฮอร์โมนที่ออกมาหลังตกไข่นะครับแล้วก็ตัวนี้เองจะไปช่วยยับยั้งผลเสียของเอสโตรเจนที่ไปกระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกหนาตัวผิดปกติหรืออะไรพวกนั้นเพราะฉะนั้นบางคนที่
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ถึงวัยทองหมดประจำเดือนแล้วเวลาต้องให้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยนะครับจะต้องให้ทั้งสองตัวนะครับที่เห็นว่าเอ๊ะไปกินยา
อืม
ฮอร์โมนเสริมเรื่องอะไรเนี่ยฮะถ้ายังมีมดลูกอยู่เนี่ยแพทย์จะจ่ายยาทั้งสองตัวนี้ควบกัน
ค่ะ
นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งมดลูกขึ้นโพรงมดลูกขึ้นแต่ว่า
อืม อืมค่ะ
ยาฮอร์โมนทดแทนเนี่ยถ้ากินระยะยาว มากๆเนี่ยปัจจุบันก็มี การศึกษาวิจัยว่าอาจจะทำให้ไปเกิดมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นกว่าอัตราเฉลี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้นการจะใช้ระยะยาวเกิน5ปีเนี่ยบางทีต้องระวังเหมือนกันแพทย์จะต้องเป็นคนคอยควบคุมหรือดูแลให้ตรงนั้นครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้อาจารย์นะคะฝากนะคะกับผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับก็จริงๆเรื่องของฮอร์โมนเพศ ของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติคือมีประจำเดือนมาตรงทุกเดือนเนี่ยก็มักจะทำงานปกติของเขาอยู่ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ มักจะไปเข้าใจผิดก็คือการไปใช้ยาสมุนไพรนะครับหรือยาบางตัวเพื่อจะบำรุงเลือดลมบำรุงกำลังบำรุงประจำเดือนให้มาปกติอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆสมุนไพรบางอย่างก็ไม่เป็นไรที่เป็นยาสมุนไพรที่เป็นยาบำรุงร่างกายทั่วไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายาสมุนไพรบางตัวที่มีสารฮอร์โมนอันนี้ต้องระวังอย่างเช่นพวกกาวเครือนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ที่ใช้กันเยอะไม่ใช่ไปทำให้ผิวหนังเต่งตึงหรืออะไรอย่างนะครับบางทีพวกนี้เนี่ยก็จะไปรบกวนการทำงานของรอบเดือนในร่างกายถ้าทานเยอะและนานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี สารอีสโตรเจนเนี่ยสูงแล้วไปรบกวนแล้วก็ถ้ามากจนถึงจุดหนึ่งก็เหมือนกับคนที่ทานยา ฮอร์โมนเอสโตรเจนนานๆ
อืม
ก็อาจจะไปทำให้เกิดผลเสียกับเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ
ค่ะ
รุนแรงที่สุดก็อาจจะเกิดมะเร็งเพราะการใช้สาร เสริมหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใจว่าอันนั้นไม่มีสารฮอร์โมนที่แรงที่จะไปทำให้ไปรบกวนระบบฮอร์โมนเพศในร่างกายด้วยครับ
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆทุกคนนะคะต้องหมั่นดูแลสุขภาพแล้วก็สังเกตตัวเองนะคะว่าเกิดการผิดปกติยังไงบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยละค่ะวันนี้นะคะนุกต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์คุณาธิคมประธานราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
นะคะที่ท่านมาให้ความรู้กับเราในช่วง
ครับ
F2U วันนี้นะคะสำหรับช่วงหน้ามีอะไรรอคุณอยู่แน่นอนค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่ดินดานของประเทศไทยมีประมาณ 27.28 ล้านไร่ กระจายอยู่ในพื้นที่ 59 จังหวัดค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบเป็นอย่างมากในการปลูกพืชในฤดูฝน เพราะว่าเมื่อมีฝนตกลงมา น้ำก็จะซึมลงไปในดินชั้นล่างไม่ได้ เนื่องจากมีดินดานมากั้น ไม่ให้น้ำไหลซึมลงไปเก็บกักในชั้นดินล่าง ก็ทำให้พืชขาดน้ำแล้วก็ตายได้ กรมพัฒนาที่ดินจึงได้ทำโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตพืชไร่ ด้วยการไถเบิกดินดาน ในพื้นที่เป้าหมายที่มีโอกาสเกิดชั้นดินดานทั้ง 59 จังหวัดค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินจึงมีนโยบายที่จะดำเนินการโดยการไถพรวนดินดานในชั้นดานของที่เกิดจากเครื่องจักรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตในเรื่องของ การเกษตรต่างๆได้มาก
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาฟื้นฟูพื้นที่ดินดาน ให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นอกจากนั้นนะคะ กรมพัฒนาที่ดินยังสนับสนุนและส่งเสริมการใช้พืชปุ๋ยสดสำหรับปรับปรุงบำรุงดิน ควบคู่กับการอบรมถ่ายทอดความรู้หลักสูตร โครงการอนุรักษ์ดินและน้ำปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตพืชไร่ โดยการไถเบิกดินดาน ซึ่งก็จะช่วยให้เกษตรกรมีความเข้าใจในการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกวิธีและเหมาะสมมากขึ้นค่ะ
แต่พ่อพัฒนาที่ดินมาเลยมาส่งเสริมเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วมันนี่เริ่มจากไร่ตันกว่านี่ก็ตกเข้ามาเป็นไร่ละ3ตันกว่า4ตันเดี๋ยวนี้มานี่หญ้าก็เกิดดีแล้วก็มันก็ต้นใหญ่ต้นงามสูง
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
วันนี้นะคะช่วง F2U Formula to You นะคะ และตอนนี้นะคะนุกอยู่กับคุณเกสรนวลแก้ว หรือเรียกสั้นๆนะคะ ว่าคุณเกตค่ะ เจ้าของร้านโมค่าคอฟฟี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคุณเกตนะคะก็จะมาช่วยเรานะคะ ปรุงน้ำพริกอ่องอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูส่วนผสมของพริกแกงนะคะ
ค่ะ ก็คือเริ่มโขลกก่อนเนาะ
ค่ะค่ะก็คือประมาณใช้ประมาณ10 เม็ดนะคะ
อันนี้คือเป็นพริกแห้งนะคะ
พริกแห้งแช่น้ำแล้วนะคะเพื่อที่จะได้โขลกง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, que de cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Pero mami, dame más mamadera.
ใส่ไก่สับนะคะ
ใส่ลงไปคลุกเลยเหรอคะ
ที่เรา ค่ะคลุกเลยเพราะว่าจะได้เข้ากันส่วนผสมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้ใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, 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 oh. Mira que tú estás rica. Mira, mami, yo vendo música, yo no vendo sueños. La diferencia es que lo de ellos rentado y lo mío yo soy el dueño. So olvídate, espírate y dígate, ya tú sabes pa' dónde party. Hace 6 meses llego de Cuba, ya tiene Ferrari. Ay, mi madre, aprendo una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando, formando escándalo cierto. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
น่าทานไหมล่ะคะสาวๆ และตอนนี้นะคะนุกขอตัวไปตักข้าวร้อนๆทานกับน้ำพริกอ่องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo.
สาวๆหลายๆคนคงรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ มีใครยังไม่ได้รับประทานกันบ้างเอ่ย สนใจรับประทานกับนุกบ้างไหมคะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะรับประทานอาหารเที่ยงไปแล้วนะคะ แต่เห็นน้ำพริกอ่องจานนี้แล้วคงน้ำลายไหลกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ความเข้มข้นนะคะของน้ำพริกอ่องจานนี้นะคะ ก็อยู่ที่พริกแกงค่ะ เพราะส่วนผสมของพริกแกงนะคะ ก็มีทั้งหอมแดงนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรและเครื่องเทศชั้นยอดในการทำอาหารไทยเลยล่ะค่ะ เมนูน้ำพริกอ่องจานนี้นะคะ นุกเลือกใช้ไก่แทนที่หมูติดมันค่ะ แต่ว่ารสชาตินะคะยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญนะคะคอเลสเตอรอลต่ำแล้วก็ย่อยง่ายด้วยล่ะค่ะ เมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมทำรับประทานกินเองที่บ้านด้วยนะคะ อยากแนะนำสาวๆนะคะ ที่กำลังหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพค่ะ อย่าลืมนะคะ หาตัวช่วยที่มีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เพราะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เห็นผลดีจริงๆด้วยล่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนุกต้องขอตัวขอรับประทานน้ำพริกอ่องจานนี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี F2
สาวๆ คะทราบไหมล่ะคะว่าเวลาเราทานอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายๆคนนะคะทำให้ไม่อ้วนค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละนะคะว่าสามารถหลีกเลี่ยงโรคอ้วนได้ด้วยละค่ะเพราะว่าได้รับการยืนยันแล้วนะคะจากสมาคมโภชนาการแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ ข้อมูลนี้นะคะระบุว่าค่ะเวลาครอบครัวนะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะจะช่วยดูแลการกินอาหารให้แก่กันและกันนะคะแถมยังมีคนนะคะบอกให้เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยและก็ยังมีคนที่บอกให้เราไม่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะอาหารจังฟู้ดค่ะประโยชน์ในข้อนี้นะคะเด็กๆจะได้รับประโยชน์มากที่สุดละค่ะนุกว่านะคะนอกจากจะไม่ทำให้อ้วนแล้วนะคะการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวนะคะยังเสริมสร้างให้ครอบครัวมีความอบอุ่นมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่มีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพที่สวยจากภายในสู่ภายนอกเป็นอาหารเสริมแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะตรวจดูส่วนผสมนะคะว่ามาจากสารสกัดจากธรรมชาติอย่างแท้จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีและก็ปลอดภัยอีกด้วยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วละค่ะกลับมาพบกับนุกและเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในรายการ Diary Time Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณทุกวันพุธเวลาสบายๆบ่าย 2:30 แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นุกต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย